หอกปีกเนาะนี่พี่น้อง เอาหอกปีกให้เฮาเนาะอมบ่างนี่ปกตินี่ต้องได้กินทั้งขี้ทั้งอ่าเนื้อมาได้นี่หนึ่งสองสาม ในบ้านของเฮาซิมก่อน ซิมก่อน เอาบวงเอา แซ่บอ่ะบ่แซ่บอ่ะ
แซ่บแต่คุ้ม
แซ่บแต่คมสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพวกเฮาคือ
ทีมงานบ้านป่า
ทีมงานบ้านป่าเนาะมื้อนี้นนกะยังอยู่กับหลานๆคือเก่าแต่ว่าอ่า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินอ่ะนี่
ฮอกกิน
เฮากิน <laughs> ด้วยความไร้เดียงสาเนาะพี่น้องอันนี้คือพ่อน้องแก้วเพิ่นเนาะ นั่นเอาหอกปีกเนาะนี่พี่น้อง เอาหอกปีกให้เฮาเนาะมาแต่งกินอยู่สวนเนาะน้องแก้วมายามก็เลยเอาหอกปีกนี่มาต้อนเนาะพี่น้องก็โดนๆได้กินข้าวน้ำกันเนาะแล้วพอเพิ่นก็ไป ซอกอยู่ซอกกินอยู่ป่าพุ่นแหละแล้วก็ได้หอกปีกเนาะได้สองสามตัวเต้แล้วก็เอามาแบ่งให้เฮาแดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันเฮ็ดหยังกินนี่หอกปีกนี่
หอกปีกกิน
หอกปีกกินเนาะ <laughs> นุ่นก็สิพา อ่าหลานๆเนาะเฮ็ดอ่อมบ่างกินเนาะว่าสิแซ่บบ่หอกปีกกับบ่างนี่แม่นโตเดียวกันเนาะพี่น้องแล้ว สิเป็นแนวใดเนาะขั้นตอนสิแซ่บบ่สินัวบ่หรือว่าสิอ่าบ่แซ่บบ่เนาะต้องไปติดตามนำกันว่าเฮาสิคั่วมันสิยุ่งยากส่ำใดเพราะว่า ขนนี่มันก็ค่อนข้างหนาได้เพราะว่ามันสดแฮงเนาะพี่น้องนี่ป้าบสดเด้มึงดู เด้
ยากอะไร
นี่ นุ่นกับหลานๆเนาะก็สิคั่วสู่หลานๆกินเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนสวยแล้วเนาะแล้วก็ยัง เฮ็ดหยังบ่แล้วเทื่อเนาะพาเพิ่น โละตามสวนนี่อยู่พี่น้องเดี๋ยวนุ่นสิล้นขนเนาะพี่น้องล้นขนตัวบ่างนี่แล้วก็ คั่วเนาะ คั่วให้สะอาดแล้วเขาก็สิมา ออมเนาะตอนนี้ก็คือ เอื้อยเพิ่นสิเป็นคนคั่วได้บัดนี้น้องๆก็บ่เป็นเทื่อเนาะพี่น้องนี่
กำลังจะตัก เฮ็ดเทียน
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็นุ่นก็สิได้ คั่วล้นขนมาเนาะขูดขนมันออกก่อนอมบ่างนี่ปกตินี่ต้องได้กินทั้งขี้ทั้งอ่าเนื้อมาได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินอ่าแนว <laughs> แนวนี้เนาะ แต่ว่าคนที่กินนี่เขาเจ้าก็จะมักอยู่นุ่นก็มักแล้วก็ไทเฮือนก็มักพ่อแม่มักเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้น้องๆนี่เพิ่นกินบ่ ออมบ่างนี่เฮ็ดเป็นครั้งแรกนี่ มาลนคนกันเลย คือด่นหน่อยนึงเนาะ อดทนเนาะอยากกินข้าวกินน้ำก็ คนน่ะอายแม่นบ่บ่กินข้าวแล้วว่ากินแล้วหั่นนี่
แก้วเป็นอะไร เรียกเป็นคนเป็นคน สองคุณสี่เจ็ด เออ
นี่ ล้นคนแบบนี้เนี่ยคูดคนแบบนี้เป็นบ่
อืม
บ่เป็นเนาะ เออสักเอื้อยซ้ำแก้วก็ยังบ่เป็นเทื่อ ถือว่าเฮียนเอาเฮียนเบิ่งเป็นบทเฮียนมื้อหน้าบางเทื่อ พอได้หลายก็เอามาคั่วแบบนี้แหละคั่วแบบเอื้อยคั่วนี่ ส่วนหลายส่วนเผากระหมูของเฮาเฮาจะจะ ล้นคนแบบนี้หลายกว่าบ่ได้อัน ต้มน้ำแล้วลวกคนนะมันค่อนข้าง บ่ได้ยุ่งยากเลยแต่ว่าเฮาบ่ซินมัน
ปิด
บ่างของเฮานี่เฮาก็ล้นคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็นุ่นก็ซี ลงไปคั่วให้มันสะอาดหน่อยนึงเนาะ
เย็นเจอะ เย็นเจอะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเจอะ
เอาออกเลยสิล้างก่อนไว้ อืม
ได้เลยสบาย
เย็นสบายเนาะ
สบายเลยนะเขานะ
ขี้มันสาดทรายเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้กินขี้มันเต้จ้ะนี่ เขาเผามันไหม้เกินไปอันนี้ก็คือเขาได้ เพียมาเป็นที่ห้อยเนาะพี่น้องนี่ เป็นน้ำเหนียวๆแบบนี้เลย เนาะ เดี๋ยวสิล้างนี่ก่อน อันนี้น้องเดือนจับบริชิมได้อันนี้นะ บ่เคยกินบ่
บัวเคย
บ่เคยกินขี้มัน
บัว
เคยกินแต่ตัวหอกมันบ่
เงิน
ตัวหอกหั่นเขาก็กินแต่ว่าอันนี้เขาก็กิน แต่ว่าบางเทื่อบ่เห็นยามเขาคั่วหูเขาใส่หมดได้ อันนี้เขาใส่หมด ขี้มันอย่างนี้บ่เหลือ อืม ปาดแบบนี้เลย อืม ตอนนี้เขาก็ล้างเทียมห้อยแล้วเนาะ บ่างเขาก็แล้วแล้วแล้วก็ หลังจากที่อ่า นุ่นครัวบ่างมาอย่างแล้วแล้วเนาะแต่แต่ยังไม่ได้อ่าตัดเป็นตอนเถื่อเขาก็สิมาเก็บหัวสีไข่ใบขี้หูดอยู่ก้องต้นมะม่วงของเขาคือเก่าเนาะพี่น้องนี่ มาห่อแล้วก็เก็บเลย
เอ้ยหนูอยากคน
ไปเก็บใบขี้หูดแม่กันมันนี้อยู่เทิงนี่ <laughs> กี่ว่าใส่เด็กน้อย <laughs> เอายังขึ้นเมื่อเก็บใบขี้หูดกัน หัวสิไข่นี่พอแล้วนางแก้ว เก็บเป็นอยู่บ่ ไปไปเทิงนี่เอ้ยสิโดดนี่เราได้ นี่หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ย เกือบหมื่นโอ้ บ่ได้ได้นี่ กำลังสิโดดแล้วเกือบหมื่นนี่ อ๋อ
ก็ได้นี่
น้ำปักตีนเรียบร้อย โอ้ย นี่ ใบขี้หูดเก็บเลย เก็บได้หนึ่งก็ได้
คือแบบนี้
เก็บอันแก้วอันอ่อนนะนี่เขาบอกเก็บมันขม อืม ถือว่ามาเฮียนหูเวียกเลย <laughs> สองคน อืม อุ้ย
น้ำตกมือเด้อ
ได้แล้วได้แล้วไป พอแล้วเนาะ ไปค่ะยัง หัวข้ามีแล้วบ่เอาแล้วเนาะนี่ หัวข้ากับอัน โอ้ยว่าสิใครอะ หัวข้าแล้วก็หัวผักหอมสองอย่างเนาะผักหอมป้อมหอมบัวนะมีแล้วนี่พี่น้องหลังจากที่ ล่างเนาะครัว หกปีของเขาแล้วก็แล้วแล้วเนาะแล้วก็น้องสิมาสับเป็นตอนแบบนี้ ว้า ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ถ้าเป็นตอนเนาะได้บ่หลายก็บ่เป็นหยัง เพราะมันแนวแซ่บมันซอกยากอยู่แล้วนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนุ่นก็สิเอา เอานุ่นสิตำเครื่องก่อนแล้วก็ นุ่นสิเอาไปคั่วให้แฮมๆเนาะพี่น้องเครื่องของเฮานี่ก็บ่มีอย่างหลายแล้วแต่ก็เข้ามาใกล้ๆก็ได้ นี่ ก็จะมี ผักเทียมเนาะ หัวสิไข่กับซอย โอ้ยซอยอยู่นี่จ้ะ ตัดใหญ่ๆก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะจะตำ เครื่องเคียงของเฮาอันนี้เนาะ เก็บสดๆใหม่ๆปลอดสารพิษอยู่ สวนแถวนี้เนาะนี่ หัวสิไข่แล้วก็ซอยใบขี้หูดน้ำ เราสิมาเฮ็ดเมนูอ่อมบ่างเนาะอันนี้จะเป็น สูตรตายโตจากไอเอเนาะ <laughs> ไอเอทีมงานบ้านนาเพิ่นเนาะ นี่ หัวสิไข่เนาะ หมักเผ็ดนี่บ่ใส่หลายเนาะเพราะว่า หลานๆก็สิกินน้ำงานเผ็ดแห้งใส่หมักเผ็ดลงไปแล้วก็หัวข่าเนาะ กินเผ็ดบ่ได้แม่นบ่ บ่ได้ดีเนาะยังน้อยอยู่กินกินน้อยนึงมื้อหน้าจึงกินหลาย <laughs> อืม เรียบร้อยเนาะอ่าชูรสของเราเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายของวิเศษเนาะ มาแค้นนี่น้อยนึงเนาะน้องแก้ว โอ้ยเก็บมาใส่อยู่นี่บ่ได้เต้จ้ะนี่ อืมตำ ผลมันแซ่บ หอมน้ำ เครื่องเทศถือว่าครบเนาะ อืม อืมเดี๋ยวนี้กะ เนาะพี่น้องถือว่าโอเคแล้วเขาก็ตำแรกหลายเนาะแรกหลายกับ โบปันไดมันแซ่บเนาะเขาก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ เอาแล้วแล้วแล้วก็เขาจะไปคั่วให้มันแฮมๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ จึงสิเอา ขี้บ่างมาใส่เนาะไป นี่ตอนนี้ก็สิมาตั้งหม้อแล้วเนาะสมุนของเขาก็ มานั่งท่า <laughs> สมุนสมานเนาะ
แต่ทัน
ว้าฮ้อนหลายได้ เพราะว่าเขาต้มอาหารหมูอยู่แคมป์เนาะ
คันบลอนสอนหลุดเอเชีย
เออ
สอนหลุดเลย
เราจะมาคั่วให้มันแฮมๆเนาะพี่น้อง อืม นี่เขาก็จะคั่วให้มันแฮมๆแบบนี้เลยเนาะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บหอมบอลเด็กๆ
สอน
อืม น้ำลงมาเนาะ นี่ใส่น้ำลงไปเลยพี่น้อง อืมตอนนี้ก็จะเอาขี้เพี้ยของเราใส่เนาะ พระเอกพระเอกพระเอกเนาะ ฮ้อนหลายเนาะพี่น้องนี่ ใส่ลงไปเลยเหนียวๆเลยแหละ ฟาดงอมหน่อยนึงแล้วก็เขาก็สิมาเบิ่งเนาะ แล้วก็ซีมพร้อมเลยว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดเนาะเด็กๆเนาะ
อืม
ไป ตักฟาดก่อนต้มแล้วงำมอโดนเติมเนาะพี่น้องอุ้ยฮ้อนเลยนี่ นี่ ว้ายเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องนี่ แต่น่าจะขมๆเด็กน้อยบางเทื่อก็บ่มักปานใดได้เนาะ มันก็สิใส่เครื่องหอมของเฮาลงไปเลยโหยลงไป อืมโอ้ยแต่แซ่บเหนียวขนาดเลย เคยกินบ่แนวขมๆจ้ะเนี่ยเคยบ่
เคยเคย
เคยกินเนาะเดี๋ยวเอ้ยสิปรุงหม้อแล้วก็เฮาก็จะไปกิน สองแนวปรุงหม้อก่อนบัดนี้นะ อืมได้แล้ว ร้อนมากเลยเด้ออุ้ย ว้ามันห่อนไฟเนี่ยบ่แม่นห่อนหม้อนี่ไฟนี่ความร้อน ต้อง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  นี่ออมบ่างของเฮาเนาะก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแม่นบ่น้องเดือน
แม่น
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซีมใดเฮาสิให้ อ่าในบ้านของเฮาซีมก่อน <laughs> ซีมก่อน เอาบวงเอา แซ่บอะบ่แซ่บอะ
แซ่บแต่คุ้ม
แซ่บแต่ขม มันเป็นจะได้ขมนี่ อืมบ่ขมแล้ว อันเอ้ยกินเมื่อวานซื้อนี่แห้งขมเอ้ากินข้าวกินข้าว ข้าวเด้อข้าวนี่ก็มันข้าวอัน ข้าวเย็นมันบ่ค่อยติดกัน <laughs> กินหลานๆพวกเนาะก็ซิมไปแล้วเนาะ แต่ว่าน้ำนี่ขมย้อนว่าเฮาใส่ขี้ขี้มันจะเป็นเพี้ยของมัน แต่เฮากินมันบ่เป็นหยังมันสะอาดอยู่แล้ว เนาะมันมันสร้างบินเด้ เห็นบ่ <laughs> ตัวได้อธิบายให้แจ้ง <laughs> อืมขมอำลำนี่ น้ำมันจะเหนียวเหนียวโลดนี่เอาทอกนี่ นี่ มันไม่ได้ลงไว้ได้มันเหนียว ย้อนย้อนขี้มันเท่าแหละ อืม ตอนมันเป็นจะได้แซ่บบ่อืมเอ้ย ไปสกินหัวมัน
ข้าวกลมคือข้าวเจ้า อืม
อันเอ้ยเอามาปะแล้วก็มันตากแดดมันเป็นใจนี่วะเขา เนี่ยมัน เขาวีเข้าเขาก็ต้องอัน เขาก็ต้องวีให้มันเย็นๆย้อนว่ายามมันแตกจะนี่แหละอันนี้เอ้ยเอามาเกาะแล้วก็มันแดดร้อนนี่ มันก็แตกเข้ามันก็ อืม นี่มันเป็นอะไรนุ่มบ่
นุ่มนุ่ม
คือตัวหอกทั่วไปบ่หรือว่าต่าง
ต่างกัน
ต่างนิดนึงเนาะ ต่างกันมันมันมีปีกเพราะว่าตัวหอกปกติมันบ่มีปีกเด้ แต่ว่าตัวนี้มันกินแต่ตัวมันอยู่สูงๆเลย อืมกินหัวมัน มาเด้อกินข้าวพี่น้องกินข้าวบ่เอิ้นบ่ต้องว่าเด้ ผู้สาวกินข้าว <laughs> หืม วันนี้มันดีใจมีคนกินข้าวนำ กินข้าวจังแซ่บจะซื้อเอา เนาะพี่น้อง
เราทุกข์
มื้อนี้ก็สรุปสรุปเบิ่ง คือว่า กินนี่แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่แก้ว เนาะคือว่าเด็กน้อยบ่เคยตัว <laughs> เด็กน้อยบ่เคยตัวแล้วพี่น้องถือว่าแซ่บเนาะแต่ว่ามันก็จะมีรสชาติขมหน่อยนึงเพราะว่าเขาเจ้าบ่มักกินขมเด็กน้อยเนาะคันว่าอายุประมาณเฮานี่ก็คือว่าเออ ขมก็ได้หวานก็ดีเนาะกินได้หมดเนาะ ก็ถือว่า มื้อนี้นุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ขออนุญาตพาหลานๆกินข้าวให้อิ่มเนาะเมาลมเมาซอยอยู่ก็สิบ่อ่าสิกินข้าวบ่อิ่มเนาะ <laughs> ผู้นี้ยังอายอยู่ยังอายอยู่ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้
บาย